ครับว่าตกลงแล้วเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะมีการพูดคุยกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกันนะครับ เรื่องนี้นะครับคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับบอกว่าในวันพรุ่งนี้ 16 พฤษภาคมเนี่ยนะครับจะมีการติดต่อพูดคุยหารือกับนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งสิ่งที่จะพูดคุยกันเนี่ยก็คือการดำเนินนโยบายการเงินแต่ภาษาชาวบ้านก็คือเรื่องดอกเบี้ยกันนี่แหละครับโดยเฉพาะดอกเบี้ยของแบงก์ชาติและในส่วนของการใช้จ่ายภาครัฐก็คือนโยบายการคลังว่าตกลงเนี่ยจะมีความสอดคล้องนะครับมีความเห็นต่างมุมไหนอย่างไรสำหรับเบื้องต้นเนี่ยนะครับจะเป็นการพบแบบส่วนตัวนะฮะทำให้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดในเวลานัดและสถานที่ดูเหมือนว่าจะรับสุดยอดเหมือนกันนะครับขณะที่ข้อมูลจากแบงก์ชาติเกี่ยวกับสินเชื่อภาคอสังหาริมทรัพย์ในไตรมาสที่ 1 ปีนี้ตกต่ำอย่างหนักเลยนะครับยอดปล่อยกู้ใหม่และบ้านมือ2ตอนนี้อยู่เพียงแค่ 2.72 ล้านล้านบาทซึ่งลดลงถ้าเทียบกับช่วงของไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วนะครับซึ่งไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วเนี่ยยังอยู่ที่ 2.73 ล้านล้านบาทนะครับในขณะที่ธนาคาร CIMB ไทยบอกว่ายอดการปฏิเสธสินเชื่อกู้ซื้อบ้านตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านราคาต่ำ3 ล้านบาทซึ่งปัจจุบันมียอดการปฏิเสธสินเชื่อเพิ่มขึ้นจากเดิมนะฮะ 50-60 เป็น 70% แล้วครับเนื่องจากว่าคุณภาพของผู้กู้นั้นปรากฏว่าไม่ผ่านนะฮะและเนื่องจากทิศทางหนี้เสียก็เพิ่มสูงขึ้นและภาระค่าใช้จ่ายของผู้กู้ตอนนี้ก็เพิ่มสูงเป็นเงาตามตัวนะครับส่วนทางด้านสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นคือนิกิเอเชียนะฮะบอกว่าตอนนี้ยอดขายรถยนต์นะตลาดรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยถูก มาเลเซียนะครับเบียดแซงขึ้นกลายเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่อันดับ 2 ของอาเซียนแทนประเทศไทยไปแล้วนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ในอาเซียนอันดับ 2 มาเป็นเวลาหลายทศวรรษด้วยกันนะครับเนื่องจากว่ายอดขายรถยนต์ในประเทศไทยไตรมาสที่ 1 นั้นดำดิ่งถึง 25% และถ้าตรวจสอบกันแล้วก็จะพบว่าสาเหตุก็มาจากหนี้เสียของรถยนต์ในประเทศไทยของผู้กู้นี่แหละครับเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงการบริโภคที่ซบเซาเศรษฐกิจไทยก็ชะลอตัวในขณะที่มาเลเซียยอดขายเพิ่มขึ้นถึง 5% ในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะครับและที่สำคัญก็คือยอดขายรถยนต์มาเลเซียเนี่ยนะครับชนะไทยมา 9 เดือนติดต่อกันหรือว่า 3 ไตรมาสติดต่อกันนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้ก็ดูจะไปเป็นเรื่องที่น่ากังวลเกี่ยวกับทางด้านของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยด้วยนะครับ